สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะผมในรายการบอลเต็งวันละคู่ในช่องทาง YouTube ของเรานะผมวันนี้คัดมาแล้ว1คู่ด้วยกันสำหรับบอลเต็งในรายการ YouTube วันละคู่สำหรับรายการ YouTube ของทีเด็ดเฮียบอยแล้วผมมาเราไปดู คู่นี้ที่คัดมาให้กันหน่อยสำหรับคู่นี้ของเรานะผมสำหรับรายการ YouTube นะผม คู่นี้จะเป็นทางฝั่งของวิตอเรียเป็นฝั่งของเจ้าบ้านของเรานั่นเองนะผมส่วนทางทีมเยือนของเรานั้นจะเป็นทางฝั่งของชาโปโคเอนเซ่นะผมสำหรับทีมเยือนของเรา มาส่วนราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะผมสำหรับคู่นี้ส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งถือว่าไปต่อได้สบายๆสำหรับคู่นี้ราคาสกอร์สูงต่ำของเขา มาเราไปดูด้าน 5 นัดล่าสุดทางฝั่งวิตอเรียที่เจอกับชาโปโคเอนเซ่กันหน่อยว่า 5 นัดล่าสุดนี้เขาเตะกันไป 5 นัด เป็นฝั่งไหนที่จะคว้าชัยใน 5 นัดได้มากกว่ากันนะผมสำหรับ 5 นัดที่เขาเจอกันมานะผมสำหรับ 5 นัดที่เขาเจอกันมาจะเป็นการเสมอไป 2 นัดผมสำหรับที่ 5 นัดที่เจอกันมาจะเสมอกันไป 2 นัดส่วนทางฝั่งของวิตอเรียนั้นชนะไป 2 นัดส่วนทางฝั่งชาโปเคนโซนะชนะแค่ 1 นัดเองผมใน 5 นัดล่าสุดที่เจอกันมา เราไปดู 5 นัดล่าสุดของวิตอเรียกันบ้างที่ไปเตะกับทีมอื่นๆฟอร์มของเขานั้นถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับดีเลยนะสำหรับวิตอเรียของเราผมเป็นการชนะไปทั้งหมดใน 5 เกมล่าสุดชนะไป 3 นัดด้วยกันแพ้ไปแค่ 2 นัดเองสำหรับวิตอเรียของเราแพ้ให้กับทางฝั่งของวิลาโนวาไปแค่1-0นะครับผมแล้วก็แพ้ทางฝั่งยูเวนตูเต้ไป1-0เหมือนกันนะผมสำหรับ 5 นัดล่าสุดของวิตอเรียถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับดีเลยนะสำหรับวิตอเรียของเรา มาเราไปดูทางฝั่ง 5 นัดล่าสุดของชาโปโคเอนซี่ของเรากันบ้างสำหรับทีมเยือนของเราทางฝั่งชาโปโคเอนซี่นั้นใน 5 เกมล่าสุดถือว่าค่อนข้างจะดีเหมือนวิตอเรียเหมือนกันนะผมสำหรับชาโปโคเอนซี่ ใน 5 นัดล่าสุดจะเป็นการแพ้ไปแค่ 1 นัดเองนะผมใน 5 นัดล่าสุดของเขาเสมอไป 2 แพ้ไป 1 ชนะไป2นะสำหรับ 5 นัดล่าสุดของชาโปโคเอนซี่แพ้ไป 1 ไปแพ้ให้กับทอมเปนซี่มา4-2 ด้วยกันส่วนเสมอนั้นเสมอไป 2 นัดใน 5 นัดล่าสุดนะผมเสมอทางคิคูมาไป1-1 และก็เสมอทางสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไป1-1 ด้วยกันส่วนชนะนั้นชนะไป 2 เกมชนะทางฝั่งของอิทัวโนไป1-0 ด้วยกันนะผมแล้วก็ชนะทางฝั่งของบราซิลไป2-1นะผมถือว่า 5 เกม 5 นัดล่าสุดของชาโปโคเอนซี่นั้นอยู่ระดับดีเลยผมอยู่ระดับดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับ 5 นัดล่าสุดของชาโปโคเอนซี่ของเรา มาเราไปดูเรื่องสถิติตะกอตารางคะแนนสำหรับคู่นี้กันหน่อยในบอลเต็งรายการบอลเต็งวันละคู่ประจำวันของเราทางช่องทาง YouTube ทีเด็ดเฮียบอยนะครับผม มาเราไปดูสถิติสกอร์คู่นี้กันหน่อยทางวิตอเรียอยู่อันดับ 2 ของตารางถือว่าอยู่หัวตารางเลยสำหรับวิตอเรียของเราส่วนชาโปโคเอนซี่นะผมอยู่ละท้ายตารางเลยครับสำหรับชาโปโคเอนซี่อยู่อันดับ 14 ของตารางนะผมส่วนวิตอเรียนั้นแข่งไปทั้งหมด 18 เกมด้วยกันชนะไป 12 เสมอไป 0 แพ้ไปแค่ 6 เกมอัตราชนะสูงไปถึง 66% เลยสำหรับวิตอเรียของเรามาเราไปดูทางฝั่งของชาโปโคเอนซี่กันบ้างแข่งไปทั้งหมด 17 เกมด้วยกันนะผมชนะไป 7 เสมอไป 0 แพ้ไป 10 เกมด้วยกันสำหรับชาโปโคเอนซี่ส่วนอัตราชนะของชาโปโคเอนซี่นั้นอยู่ที่ 41% ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยสำหรับอัตราชนะสำหรับชาโปโคเอนซี่ของเราถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับวิตอเรียจริงๆแล้วห่างกันเป็น 20 อัตราชนะเลยสำหรับคู่นี้นะผมถือว่าค่อนข้างแย่มากสำหรับชาโปโคเอนซี่ของเรา มาเราไปดูตารางคะแนนคู่นี้กันบ้างสำหรับตารางคะแนนคู่นี้ ทางวิตเตอเรียอยู่ top three ของตารางนะส่วนชาโปโคเอนเซ่ของเราอยู่หลังท้ายตารางเหมือนเดิมเลยอยู่อันดับ 16 ของตารางนะสำหรับชาโปโคเอนเซ่มาเราไปดูฝั่งวิตอเรียกันหน่อยในระดับตารางแข่งไปทั้งหมด 18 เกมด้วยกันชนะไป 11 เสมอไป 1 แพ้ไปแค่ 6 เกมได้แต้มไปทั้งหมด 28 แต้มด้วยกันเสียไปแค่ 15 แต้มเองสำหรับการแข่งไป 18 นัดนะผมเสียไปแค่ 15 แต้มถือว่าเสียน้อยมากๆสำหรับวิตอเรียของเรา ส่วนแต้มรวมของวิตอเรียนั้นสูงไปถึง 34 แต้มเลยนะผมสำหรับวิตอเรียมาเราไปดูทางฝั่งของชาโปโคเอนซี่กันบ้างสำหรับชาโปโคเอนซี่แข่งไปทั้งหมด 17 นัดนะผมชนะไปแค่ 4 เสมอไป 6 แพ้ไป 7 เกมด้วยกัน ส่วนได้แต้มนั้นได้แต้มมา 21 แต้มสำหรับชาโปโคเอนซี่เสียไปทั้งหมด 23 แต้มเลยนะสำหรับชาโปโคเอนซี่ของเราส่วนแต้มรวมของชาโปโคเอนซี่นั้นอยู่แค่ 18 แต้มเองถือว่าน้อยมากๆสำหรับชาโปโคเอนซี่ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับวิตอเรียจริงๆแล้ววิตอเรียสูงไปถึง 34 นะ34 แต้มเลยนะผมส่วนชาโปโคเอนซี่เราต่ำไปถึง 18 แต้มเลยถือว่าห่างกันมากๆในแต้มรวมของเขา มาเรามาสรุปคู่นี้กันให้หน่อยสำหรับคู่นี้ในรายการบอลเต็งประจำช่องทาง YouTube ของเราในรายวันของเรานะผมสำหรับคู่นี้นะแนะนำให้ไปเต็งทางฝั่งของเจ้าบ้านของเราเลยนะสำหรับคู่นี้เต็งไปทางฝั่งของวิตอเรียแน่นอนผมที่จะคว้าชัยได้แน่นอนในนัดนี้ เต็งไปเลยครับผมเต็งไปทางฝั่งของวิตอเรียในราคานะผมในราคาครึ่งควบลูกเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้วิตอเรียคว้าชัยในบ้านตัวเองได้แน่นอนในราคาครึ่งควบลูกนะผมสำหรับนัดนี้มาสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนในรายการบอลเต็งประจำวันช่องหน้า YouTube ของเรานะครับผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับในบอลเต็งในวันพรุ่งนี้รอดูได้เลยมีอะไรมาเต็งกันให้1คู่สำหรับวันพรุ่งนี้รอติดตามไว้ด้วยละกันนะผมสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องจากลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม มาครับผม มาก็ให้ไปแล้วนะผมสำหรับ1ตัวในรายการบอลเต็งของเราวิตเตอเรียฟันธงไปเลยผมวิตเตอเรีย ชนะแน่นอนสำหรับบอลเต็งประจำรายการของเราวันนี้